ເຂົ້າປຸ້ນແຊບເມືອງໄຊຍະບູລີ ອາຫານແບບບ້ານໆນະ ເຂົ້າລອດສອງ ອັນນີ້ເນາະ ຂະໜົມປາບນະ
ຄັນບໍ່
ອັນນີ້ມັນນາ ອັນນີ້ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ນີ້ຄືບັນຍາກາດຕະຫຼາດສົດຕອນເຊົ້າເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງໄຊຍະບູລີ ແຂວງໄຊຍະບູລີນີ້ນະ. ນີ້ຕອນເຊົ້າໆນະ ກໍຈະມີນະ ຊາວບ້ານເພິ່ນພາກັນມາເລາະຊື້ອາຫານການກິນເນາະ ເປັນພືດຜັກຫຍັງຕ່າງໆນະ ຄຶກຄື້ນເລີຍນະ. ແລ້ວດຽວໄປຍ່າງເລາະຊົມນຳກັນເນາະ ວ່າມື້ນີ້ຈະມີອາຫານການກິນແນວໃດແດ່ເນາະ ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້. ໂອ້ ອັນນີ້ມັນປາແລ້ວນະ.
ບໍ່ມີ
ປາທຳມະຊາດນະ.
ເຮົາ ແລ້ວມັນປູຊິບໍ່ຫັນ
ຕາແຊບນະ ປາ
ກໍວ່າຊິເອົາອັນ ໄປເອົາໄກ່ຫ້ອງເຈັດ
ຫຼາຍປາ ນັ້ນຈະເປັນປາຄິງນະນີ້ນະ ປາຄິງໄວ້ປີ້ງນະ.
ມັນມາເຮັດນີ້
ອັນນີ້ປາພັນ
ມັນໄມ່ຍ່າງບໍ່ວ່າງ ເຮົາປູບໍ່ວ່າງເດີເຂົາ.
ປາພັນໄປໝົກນະ ແຊບໃຫ້ໄປໝົກ. ອາຫານການກິນແບບທຳມະຊາດເນາະ ແບບບ້ານໆ.
ມື້ນີ້ຄືບໍ່ວ່າງເຮົາ
ນີ້ມີປີ້ງນະ ປີ້ງຊີ້ນໝູ. ອໍ ນີ້ຂອງກິນສຸກ ແຊບເລີຍນະ.
ແຊບ.
ອັນນີ້ມັນຍັງອໍ ຍັງອໍບອນ ອໍລ່າມບອນນະ.
ອໍບອນ
ອໍບອນວະ ບໍ່ແມ່ນອໍລ່າມນະ. ອໍ ອໍບອນຊື່ໆ.
ບອນລະ
ອໍບອນໄຊຍະບູລີ ແຊບເນາະ ໃສ່ຫຍັງ ໝາກປີ ໃສ່ຫຍັງ ໝາກກອກ
ໃສ່ຫຍັງ
ນັ່ງ
ເຂົາຂຶ້ນໄລ່ອໍບອນນະ
ເດີ
ມາເປັນເບຍກໍອໍບອນ ແຕ່ວ່າ
ອັນນີ້ລາບເທົານະ ລາບເທົາໃສ່ມະເຂືອ ມະແຂ້ງ ກະແຊບເນາະ. ອາຫານແບບບ້ານໆນະ ແລ້ວກໍມີຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ຂົ້ວໜໍ່ ຊາໝູ
14 ຢ່າງເດີ ແຕ່ລະມື້
14 ຢ່າງຫວາ? ແຕ່ລະມື້ 14 ຢ່າງນະ. ຂາຍແນວໃດນະ?
ຖົງລະ 10,000.
ຖົງລະ 10,000 ນະ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ.
ເລີ່ມຕົ້ນຖົງໜຶ່ງ 10,000 ກີບນະ. ແຊບເລີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ຊາລາເປົານະ ຊາລາເປົາໃໝ່ໆເລີຍ ມີເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ເດ້ນະ. ນີ້ເປັນເຂົ້າຈີ່ ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ ຂາຍຢ່າງເສັ້ນເຝີ ເຂົ້າປຽກເນາະ ລູກຊີ້ນ. ອັນນີ້ໜັງ ໜັງຍຳ. ໂອ້ ນີ້ໝາກເຜັດນະ ນ້ອຍໆເນາະ ເຜັດຂີ້ໜູນະ ຂີ້ໜູ ມະເຂືອ ອັນນີ້ເນາະ ຕຳສົ້ມເນາະ ເຂືອນ້ອຍນີ້ ອັນນີ້ມີປາ ໂອ້ ນີ້ໂຕບາງໃຫຍ່ນະປານີ້ ປານິນ ນີ້ນະ ຫຼາຍນະ ປານິນນີ້ນະ ປີ້ງໄປພັນ ໂອ້ ກົບກໍມີ
เขาปลาเคนน่ะเท่าพุทธ
ນີ້ຂາຍປານະ ເຂົ້າມາທາງໃນນີ້ ເປັນປານ້ຳຂອງ
นี่ยังปีงซูมือซูมือมาตั้งฮีบชีฮีบ
ຂອງ ໂອ້ ມີຂາຍໄກ່ນະ ຂາຍເປັດຂາຍໄກ່ຢ່າງນີ້ ນີ້ນະ ເປັດລາດໄກ່ລາດ
ໄກ່ລາ
ໄກ່ລາດນະ ໂອ້ ອັນນີ້ປາ
แม่ปานามเว้ย
ถ้าก็มาใหม่ๆนะ ยอดเลย โอ้ อาหารการกินมีหลายเนาะ อันนี้น้ำหวาน แซ่บแล้วน้ำหวานนะเนาะ เป็นเผือก เผือกมักอื้อเนาะ ปนกันได้หลายอย่างนะ
กระปู
ถั่วดำก็มี ข้าวรสสอง นะปนกัน
พอบ่อันใดบอกเล่า
อันนี้ยอดหวายแล้วเนี่ยนะ ยอดหวายข้มมาเนี่ย ตำแจ่วนะแซ่บ อันนี้มีน้ำอ้อย นี่นะ น้ำอ้อยนะแต่แซ่บนะ ใส่มะพร้าวเนาะ ใส่มะพร้าวใส่ถั่วดิน นี่ พืชผักมันมีของหลายเนาะ พืชผักนะ ผักมักเผ็ด มักเผ็ดมักเล่นอยู่นี่ มีมากถั่วกะหล่ำปีผักกาด อันนี้มะเขือนะ มะเขือยาว พืชผักนะ ละลายเลย ผักหอมป้อมหอมบัว กาดเนาะ ช่วงนี้มีผักกาดกะหล่ำปี ก็จะเป็นพืชผักตามฤดูกาลนะ มีผักบัวนะ ผักบัวกระเทียม <laughs> งามๆเลย หอมป้อมหอมลาบ
เอายังบ่เอา
ได้ <laughs> ผักสลัดอันนี้ สวัสดีเนาะผักสลัดเนาะ
ท่านเจ้าเอามื้อนั้นนั่นเนี่ย
อันนี้ค่ะ นี่นะ มีมากยังมากน้ำมักอืออ่อนเนาะ มักบัวมักเขือ โอ้อันนี้พืชผักเนี่ย ผักยังไง ตำเย็นวะเนี่ยเนาะ
แม่น
เก็บมาใหม่ๆนะเนี่ย
แม่นแหละซื้อซอยเด
ใส่ออล่ามเนาะ <laughs> เก็บมาใหม่ๆใส่ออล่าม
มะคอเดกินบ
มักค่อ ไปบายเนาะ
แม่น ซื้อซอยเด
คอ <coughs> ท่งเท่าได้เนี่ย ท่ง10,000มา เปื่อยแล้ววะเนี่ย
เปื่อยแล้วเซฟแล้ว
แซ่บแล้วเนาะทำลองมึงเนาะ
อาจจะต้องไอ
10,000เอาท่งหนึ่ง อันนี้มันย่างเด้
อันนี้หม้อน้อย
มะลอยมา
เจ้า
เดี๋ยวเรามักคอเนาะ อันนี้ สุกแล้วเนาะบายแล้วนะตอนนี้ยังดิบอยู่นี่ ปลากด ปลากดปลาธรรมชาติโอ้มีเอียนเลย เอียนนะปลาพัน ปลาพันนะใหม่ๆเลย ไปหมกเนาะแซ่บนะหมกปลาพัน อันนี้มันด่าง
ซื้อข้าวต้มแน่
ไปดีเด้อ
สบายดี
อันนี้มันป่าวะเนี่ย
ป้าไหน
ป่าในเนาะ
ป้าไหนน้ำหุ่ง
ข้าวต้ม อันนี้ข้าวต้มเนาะ อันนี้เขาได้เนี่ย
5,000
5,000ข้าวต้มหมูเนาะ
โดย
เด้อเรามากันเด้อเดี๋ยวมาแวะ อันนี้เนาะผักกาดนี่นะ ไปแกงเนาะแซ่บผักกาดนี่มีมักหุ่งเด้อ นี่นะ มีผักนี่ผักหลายๆเนาะ นะสะออนี่มักมีมักกล้วย มีมักกล้วยน้ำเนาะ ป่านี่โอ้ป่าใน ป่าธรรมชาติวันนี้เนาะ ป่าใน มีมากละมุดแด่โอ้ นะยามนี้เนาะมีมากละมุด ໝາກໄມ້ກໍມີນະ ມີກະຫຼ່ຳປີນະ งามนะ กะหล่ำปีผักกาด พืชผักเนาะมันก็หลายเลย นะ
เจอที่ได้มา ประกันแล้วก็จะได้นอกห้าอีกเจอเข่งอีก
อันนี้ก็มะกล้วย
มาคุยเด้อเด้อซื่อๆเด้อ
กล้วยทึกๆนะมันขายทึกๆนะ อันนี้มะเขือ จะมีอันนี้นะใบตองนะ เฮ็ดหมกเฮ็ดเอาไปเฮ็ดหมกเฮ็ดห่อข้าวต้มอย่างนั้นแล้วก็อื่นๆอีกนะมักปี อันนี้มักฮุงโอ้ มักฮุมเนาะตำส้มนะ นี่ผักกาด
การ์ดเอาบ่
ผักกาดหอมปอมหอมบัวเนาะละลายเลย มักอึมักน้ำ โอ้อันนี้เป็นนกนะเนี่ย มีนกมีหนูด้วยเนาะ อาหารแบบธรรมชาติอาหารแบบบ้านๆนะ
เออเอาไว้ลุง
อันนี้ผักนะผักกาดผักสลัดใหม่ๆเลย นี่นะ มาใหม่ๆ นี่ หัวบัว ผักกาดนะมันจะเฮ็ดเป็นมัดเนาะ ขายเป็นมัดเป็นโลก็มี ลายมันก็ขายมัด5,000 10,000นะเริ่มต้นนะ อันนี้มะเขือเนาะมะเขือยาว ตำแจ่วนะ อันนี้ผักสลัด กองไว้งามๆแบบนี้เลยนะ นี่หัวบัวกาหัวบัวกระเทียมเนาะ
นี่เด้อ ตะลี่เด้อ
อันนี้ผักยังผักสีนะนี่นะ
ผักสี อันนี้ผักกันกำ
ผักสีนะ ใส่เอาลามเนาะผักกันกำหอมลาบ
อันต้มลาบตัวหนึ่ง
นี่นะใส่ลาบนะนี่นะ
ใส่ลาบใส่ซา
ใส่สาใส่ลาบนะ นี่มันเผา มันเผาหรือว่ามันแก้วมันด่างนี่ ตรงนี้ก็จะมีเผือกมีมันนะ
นี่เขาล่ำนี่
โดย <laughs> เผือกมีมัน นี่นะหอมบัว พืชผักนะสุดยอดเลยนะพืชผักนี่ ก็จะมีพื้นที่ปลูกนะกว้างเลยนะอยู่ที่ Xayaboury เนี่ยนะ ຜັກບໍ່ຫຼາຍໆນະ ອັນນີ້ມັນຜັກຫຍັງນີ້ ໝາກເລີຍນະ ໄປແກງນະ ໄປແກງໄປລວກກັບແຈ່ວນະ. <laughs> ໂອ້ ນີ້ນະ ເອົາມາໃໝ່ໆນະ ເອົາມາແຕ່ສວນໃໝ່ໆເລີຍ ມັນກໍມາໃຊ້ແບບນີ້ເນາະ ໝາກເລັ່ນ. ນີ້ຜັກກາດນະ ຜັກກາດການຂາວ ນີ້ນະ ໄປແກງນະ ແກງໄປຂົ້ວ ແຊບນະ. ຄຶກຄື້ນເລີຍນະມື້ນີ້ ນີ້ນະ ມີຊາວບ້ານເພິ່ນມາຂາຍນະ ຂາຍພືດຜັກ ອາຫານການກິນເນາະ ເປັນຈຳນວນຫຼາຍເລີຍມື້ນີ້. ນີ້ສະອອນນະ ຜັກສະຫຼັດ ຜັກງາມໆນະ ຜັກສະຫຼັດນະ.
ตายซ้ำมันเนาะ
ນີ້ກະຫຼ່ຳປີ ຈະເປັນພືດຜັກຕາມລະດູການເນາະ ຊ່ວງນີ້ເນາະຈະມີຫຼາຍເນາະ ຈະເປັນພືດຜັກຈາກສວນ ຈາກສວນຊາວບ້ານນະ. ໂອ້ ມີໝາກກະທັນເລີຍ ອັນນີ້ໝາກກະທັນບ້ານເຮົານະ ທັນບ້ານເຮົານີ້ເລີຍ ແຕ່ແຊບເລີຍນະນີ້ນະ. ເດີ ອັນນີ້ໝາກເຜັດບ້ານເຮົາຄືກັນເນາະນີ້
ເຜັດ ขิงบ้านเฮา
ເຫັນບໍ່ ໄປເຮັດໄອ້ນັ້ນເນາະ ເຮັດອົ່ວເນາະ ອົ່ວໝາກເຜັດແຊບ ທາປາແດກເນາະ. <laughs> ມີຫຼາຍເລີຍເນາະ ນີ້ ໂອ້ ມີໝາກພ້າວເລີຍ ນີ້ນະ ມະພ້າວອ່ອນເນາະ ມະພ້າວອ່ອນ ມະພ້າວສົດ. ອັນນີ້ກໍສະຫຼັດ
มันบ่เฮ็ดตัวเลขมันบ่อยากฮู้ปานใด
ສະຫຼັດຜັກກາດ
บ่ฮู้กำตู้เจ้าบ่ฮู้กำบ่ว่านะ มันมีเลขหนึ่งเลขสอง
ນີ້ນະ ເອົານະ ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າເນາະ ພືດຜັກ ອຸດົມສົມບູນ ກາດ ຄືນນະ ແຕ່ລະເຊົ້ານີ້ນະ ແຕ່ວ່າຕະຫຼາດນີ້ມັນກໍຈະເປີດເຊົ້າໆນີ້ນະ ປະມານ 5-6 ໂມງນະ ຕະຫຼາດນີ້ ອັນນີ້ມັນຍັງນີ້ ໝາກມີ່ອ່ອນ ໝາກມີ່ອ່ອນໄປແກງນະ ກະຫຼ່ຳປີ ໝາກກະທັນ ມີເຜືອກນະ ມີເຜືອກ ມີມັນ ເຜືອກນະ ໄປເຮັດນ້ຳຫວານເນາະ ຫຼືວ່າໄປໝົກກໍໄດ້ນະ ທີ່ກໍມັນເຜົາ ມັນເຜົາເນາະ ບາງທ້ອງຖິ່ນກໍເອີ້ນມັນແກ້ວນະ ແຕກຕ່າງກັນໄປນະ. ອັນນີ້ປາ ອັນນີ້ປາທຳມະຊາດອັນນີ້ນະ. ໂອ້ ມີໄຂ່ແຜ່ນ ພີ່ກໍມີໄຂ່ແຜ່ນນະນີ້ ມັນຈະເຮັດແບບນີ້ນະ ປຽງບໍ່ໃຫຍ່ນະ ປຽງປະມານໜຶ່ງເນາະ ໄຂ່ແຜ່ນ Xayaboury. ນີ້ນະ ສະຫວນະ ຜັກກາດເນາະ ໄລ່ ມີເຫັດ ມີເຫັດ ໂອ້ ອັນນີ້ຕົວເຈຍນະນີ້ນະ
ເຈຍຫຍັງ
ຕົວ ເຈຍ
ຄູ່ ດຽວແນ່
ເຈຍເນາະ ເປັນໝົກເນາະ <laughs> ໝົກແຊບເນາະ ຕົວເຈຍ ຢ່າງອັນດຽວເນາະ ມັນຈະຂາຍອາຫານໃນຊອກກິນຍາກເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ເຫັດຜັກໝາກຖົ່ວ ນີ້ຜັກກາດນະ ມັນງາມນະ ກາດດອກ
ตลาด Xayaboury
ໂດຍ <laughs> ตลาด Xayaboury ໂດຍ ຕະหลาดเช้าเนาะ มีพืชผักนะหลายช่วงนี้นะ จะเป็นช่วงยามสวนเนาะ สวนผักนะ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นเก็บเกี่ยวเข้านาปีแล้วเนาะ เพิ่นก็จะพากันเฮ็ดสวนเนาะ ส่วนหลายเนาะ ชาวบ้านอยู่หลายหลายๆพื้นที่เนาะ ทั่วประเทศลาวนี่นะ นี่นะ พืชผัก มันก็ปลูกเอาหมดเนาะนี่ ที่จริงนี่อยู่ที่ประเทศลาวนี่มีพืชผักอย่างหลายแล้วนะ นี่เนาะ ขายอย่างนั้น ป่าเนาะเนี่ย ป่ายอดหวาย โอ้ มียอดหวายนะ อันนี้ยอดหวาย ฮะ อยู่ที่ก็มีเนาะ ยอดหวายเนาะ อาหารธรรมชาตินะ อันนี้มากกระทัน โอ้ นี่มีนกด้วยนะ นกธรรมชาติ อันนี้นะ ผักกาด นี่ดอกผักเห็นไหม ກາດ ຫອມ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົວເນາະ ງາມໆເລີຍ ໃໝ່ໆສົດໆ ນີ້ນະ
ຍັງບໍ່
ເອີຍ
ໄດ້ ຖ່າຍຮູບແລ້ວວ່າ
<laughs> ອັນນີ້ເປັນປາເນາະ
ປາທຳມະຊາດ
ປາທຳມະຊາດ ອັນນີ້ປາບູ ອັນນີ້
ປາບູ
ປາບູ ປາລາດ ປານິນເນາະນີ້ ອັນນີ້ປານິນນະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ຊອຍນະ ແຕ່ວ່າຫຍຸ້ງຍາກບ່ອນກິນບ່ອນແຕ່ງນີ້ນະ. ອັນນີ້ໝາກກ້ວຍ ໂອ້ ຕາແຊບເນາະ ໝາກກ້ວຍນີ້ ກ້ວຍໄຂ່ ກ້ວຍໄຂ່ ອັນນີ້ກ້ວຍ ໝາກກ້ວຍຍາວເນາະ ໝາກກ້ວຍງາວ ເປັນໄງເນາະ ບາງທ້ອງຖິ່ນເນາະ ເອີ້ນແຕກຕ່າງກັນໄປນະ. ອັນນີ້ກໍຜັກນະ ຜັກສະຫຼັດ ໝາກກອກ ໝາກກອກນະ ຕຳແຈ່ວ.
ຈັກກອກ ໝົດແລ້ວກໍລ້ຽວ
ໂອ້ ນີ້ມັນໄຂ່ວະນີ້ ໄຂ່
ໄຂ່ເດືອ
ໄຂ່ຫີນເນາະ ເຮັດໝົກກໍໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າໄປເຮັດໄຂ່ແຜ່ນນະ. <laughs> ເຮັດຜັກນະ ຜັກຫຼາຍໆເລີຍ. ກໍດີນະ ກິນພືດກິນຜັກເນາະ ດີຕໍ່ສຸຂະພາບນະ. ອັນນີ້ເນາະ ໝາກອືອ່ອນເນາະ ໄປແກງນະ ແກງໝາກອືອ່ອນນີ້ເນາະ ແຊບ. ກະຫຼ່ຳປີ ນີ້ນະ ຫົວມັກໃຫຍ່ນະ ມັກແໜ້ນໆເນາະ ຈົນແຕກເລີຍນະ ແໜ້ນຫຼາຍຈົນແຕກເລີຍອັນນີ້ນະ. <laughs> ສຸດຍອດເລີຍ ສະອອນ. ນີ້ນະ ມີຫອມຫຍັງ ຫອມລາບນະ ໝາກເຜັດ ໂອ້ ນີ້ເຂົ້າຫຼາມ
ເຂົ້າຫຼາມບໍ່
ເຂົ້າຫຼາມນະ
ມັນເດີ
ເກັບລືມເນາະ
ເຂົ້າຫຼາມ
ຂາຍແລ້ວກໍມາກັບເມົາແລ້ວ.
ອັນນີ້ກໍຜັກກາດງາມໆເນາະ ພືດຜັກນະ ໃໝ່ໆສົດໆ ຈາກສວນນະ ຜັກສະຫຼັດ.
ນີ້ນະ ຄົນກໍມາເລາະມາຫຼາຍເນາະ ໂดยສະເພາະກໍຈະເປັນທ້າຍອາທິດນະ ທ້າຍອາທິດ ສຸກເສົາເນາະ ຄິດວ່າຄົນກໍພາກັນມາອອກຕະຫຼາດເນາະ ເປັນຈຳນວນຫຼາຍນະ ນີ້ກໍຜັກກາດ ຜັກສະຫຼັດນະ ໝາກແຕງນະ ອັນນີ້ໝາກແຕງນະ ໝາກແຕງນາເນາະ ຊ່ວງນີ້ ໝາກແຕງໄຮ່ນີ້ໝົດໄປແລ້ວເນາະ ບໍ່ມີເນາະ ໝາກແຕງໄຮ່ນະ ຜັກບົ້ງກໍມີ ທີ່ພາໄປເລາະເບິ່ງເນາະ ພືດຜັກເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີຫຼາຍເລີຍເນາະ ຜັກກາດ ກະຫຼ່ຳປີ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົວ ແລ້ວກໍຜັກອື່ນໆອີກເນາະ ທີ່ວ່າຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ເມືອງໄຊຍະບູລີເນາະ ກໍເປັນອີກໜຶ່ງຕະຫຼາດເນາະ ທີ່ມີອາຫານການກິນເນາະ ເພາະວ່າຈະເປັນພືດຜັກເນາະ ຈາກສວນ ຫຼືວ່າອາຫານການກິນຈາກທຳມະຊາດເນາະ ສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ຫາກໄດ້ໄປໄດ້ມາເນາະ ກໍສາມາດມາແວ່ເນາະ ມາແວ່ຊົມເນາະ ຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ຕະຫຼາດສົດນີ້ເນາະ ມັນກໍເປີດປະມານ 5-6 ໂມງເນາະ ຮອດປະມານ 9 ໂມງ 10 ໂມງປະມານນີ້ນະ ຕະຫຼາດນີ້ ມີຂາຍໝາກກ້ຽງເນາະ ຢູ່ນີ້ນະ ຫຼາຍເລີຍເນາະ ໝາກກ້ຽງກໍມີ ໝາກໄມ້ຕາມລະດູການເນາະ ນີ້ມີຂາຍນະ ກິນສຸກເລີຍນະ ມີປີ້ງນະ ປີ້ງ ສົ້ມໝູເນາະ ໄສ້ອົ່ວ ໄສ້ອົ່ວໝູ ມີຂະໜົມແດ່ນະ ນີ້ຂະໜົມຫວານ
ເອີ
ເຂົ້າ ປາດ ນະ
ຂະໜົມ ເດີ ໂດຍ ໂດຍ
ເຂົ້າປາດແຕ່ແຊບແລ້ວນີ້ນະ
ສະບາຍດີເດີ ຂະໜົມແຊບ ເດີ
ສະບາຍ ດີ ຂະໜົມປາດນະ ຂາຍເປັນຖົງນະ
ຂາຍຖົງ 10,000
ຖົງໜຶ່ງ 10,000 ກີບ
ໂດຍ
ມີຫຼາກຫຼາຍແລ້ວນີ້ນະ
ແມ່ນ
<laughs>
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
ໂອ້ ອັນນີ້ມີຂະໜົມບ້າບິນກໍມີນະ
ນมบะบิน
ບ້າບິນ ຂາຍເສັ້ນເຂົ້າປຽກເສັ້ນເຝີນະນີ້ ເຂົ້າປຽກເສັ້ນເຝີ
เอามา13,000มา มาใต้สิใต้สิเฮว
ຂະໜົມຫວານ
ก่อน5,000
ຂະໜົມຫຍັງ ຂະໜົມຫົວງອກ
หานเว้า
ແຕ່ແຊບນະ
เอามา 13,000 มา
ຂະໜົມ ແຊบแຊบ
ให้ผู้เดียว
ຂະໜົມ ໄຊຍາ ແຊບສຸດເລີຍບໍ່
ขนมแซ่บใส่ยะได้เนี่ย ขนมหัวงอก
ຄັນບໍ່ແຊບໄດ້ຊັ້ນນະ
แซ่บ
ຄັນບໍ່ແຊບເຮົາຊື້ກິນໃໝ່ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຂະໜົມປາບນະ
คันบ่แซ่บเราต้องมาส่งคืน
ໂດຍ
ยัง เออไปเดี๋ยว
ແຕ່ແຊບເລີຍນີ້ນະ
แซ่บขนมพื้นบ้านได้เนี่ย
ກໍເຮັດສຸຂະອະນາໄມຢ່າງດີນະ ໃສ່ຖົງມືຢ່າງດີນະ ນີ້ນະ ນີ້ແຫຼະແຊບນະ ເປັນອັນນີ້ນະ
ขนมสัน
ຂະໜົມ ສາມຊັ້ນເນາະ ວ້າວ
มีนี่ ขนมสันใบเตย
ອໍ ຢູ່ນີ້ມີຂາຍຫຍັງນີ້ ເຂົ້າປຸ້ນເລີຍເນາະ
อันนั้นเขาก็พุนแซบนั่นน่ะ
ເຂົ້າປຸ້ນແຊບເມືອງໄຊຍະບູລີ
อืม
ນີ້ນະ
อืม
ມີຕົ້ມເຄື່ອງໃນເນາະ ເຄື່ອງໃນໝູ ຊື້ນັ່ງກິນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເພິ່ນມີໂຕະໃຫ້ນີ້
แม่น
ນະ ກິນຢູ່ນີ້ຊົມວິວນີ້ ຫຼືວ່າຊື້ໄປກິນຢູ່ບ້ານກໍໄດ້ນະ
โดย
ຂາຍເປັນຖົງ ຂາຍເປັນຖ້ວຍນະ ຊື້ແລ້ວຖ້ວຍໄປນຳ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນເນາະ <laughs> ກິນແລ້ວເຮົາສົ່ງຖ້ວຍຄືນເນາະ ນີ້ນະ ມີຫຼາຍໆຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍພາກັນມາຊື້ເນາະ ເຂົ້າປຸ້ນແຊບເນາະ
เออเป็นไปว่าไปเรื่อย
ອ້າວ ຢູ່ນີ້ນະ จะมี
ๆมาเด้อซื้อขนมเด้อเด้อ
ข้าวนมข้าวหางนะนี่ อันนี้เหมือนข้าวหางเนาะ ข้าวสังขยาเนาะ
เขาสั่งขยะ
นี่สังขยา นี่นะ มันจะห่อใบตองไปนี่นะ แต่แซ่บนะ
สั่งขยะ
อันนี้มันนาอันนี้มันข้าวกำเนาะ นี่ข้าวกำ ข้าวหางเนาะ
แม่น
ห่อใบตองแบบนี้นะ อันนี้ใส่เข้าไปเนาะ นาสังขยา <laughs> นี่นะ
อุดหนุนแด้
แม่ค้าก็ใจดีนะ
ก็บ่มาซื้อซอยนะ
อารมณ์ดี ยิ้มหัวผู้งามเนาะ ก็ประมาณนี้นะ แกตลาดนี่นะที่ก็มีพืชผักอาหารก็กินเนาะ หลากหลายนะก็มีของกินสุกแดเนาะ แล้วก็มีข้าวต้มข้าวนมเนาะ หมากไม้และอื่นๆอีกนะ สามารถมาลองมาซื้อมาซิมได้เนาะ อยู่ที่ตลาดนี้ ก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เราไปเพียงแต่เท่านี้ก็แล้วกันขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี